สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน 2567 นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนาะ เราเชื่อในเมจิกของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครคลิปนั้นเรื่องนั้นมักจะเป็นของคุณนะคะ มา เราจะตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้ง ลัคนาและราศีเลยนะคะ เราจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีน10 ใบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ ใครไม่สะดวกจะดูขั้นตอนนี้ก็สคริปต์ผ่านไปตอนที่อ่านไพ่เลยก็ได้นะคะมา10นะคะนี้เราจะมาอ่านไพ่กันเนอะช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีนนะคะใบแรก Page of Swords นะคะ Page of Swords เป็นลักษณะของคนชอบดื้อชอบเถียงเนอะแต่ว่าเป็นลักษณะของเด็กดื้อเป็นลักษณะของคนที่กำลังจะไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเป็นลักษณะของคนที่ชอบแข่งขันชอบเอาชนะ หรือคุณอาจจะ อยากลงทุนอยาก เขาเรียกว่า อยากลงทุนอยากลงมือทำอะไรบางอย่างมันอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาการเรียนรู้เนอะเพราะการลงทุนมันคือความเสี่ยงใช่ไหมมันเป็นลักษณะของการยืนอยู่บนความเสี่ยงอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยากจะทำอะไรตอนนี้ให้คุณศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะThe Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูเนาะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะ มีบางคนอาจจะกำลังคิดอยากเดินทางบางคนอาจจะเดินทางท่องเที่ยวบางคนอาจจะ วางแผนในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนนะคะมันเป็นลักษณะของ การเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมันเป็นลักษณะของ บางคนอาจจะย้ายงานย้ายแผนกย้ายสาขานะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะหรือมันเป็นลักษณะของ การทำให้ เหมือนชีวิตมันยังไม่หยุดอะชีวิตมันยังไม่นิ่งอะคุณ ปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเกิดสมดุลขึ้นในชีวิตในครั้งนี้นะคะFour of Pentacle Four of Pentacle เป็นลักษณะของการอยากเก็บเงิน อยากมีเงิน เป็นลักษณะของการหวงเงินเอาไว้ หวงเงินอยากเก็บเงินไว้ในกระเป๋า ไม่อยากใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนาะ มันเป็นลักษณะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรแล้วมันอาจจะได้คืนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ ตอนนี้คุณอยากเก็บเงินแล้วนะคะ มันเป็นลักษณะของความตระหนี่ถี่เหนียวเนาะ มันเป็นลักษณะของการอยากมีเงินไว้กับตัวนะคะ หกถ้วย หกถ้วยเป็นลักษณะของคนเก่าคนเดิม เพื่อนเก่า แฟนเก่า รักเก่าหวนคืน หรือเพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียน เนาะ มีใครบางคนอาจจะได้ไปงานเลี้ยงรุ่น อาจจะได้ไปเจอสังคมเก่า เพื่อนเก่าก็ได้นะคะ เจ็ดไม้นะคะ เจ็ดคทา เป็นลักษณะของการ สู้อึดอดทนทำงานนะคะ เป็นไพ่ไม้เนาะ ไพ่ของงานนะคะ เป็นลักษณะของการใช้สมาธิมีสติกับการทำงานให้มากในช่วงนี้นะคะ อยากให้คุณใช้ แรง ฮึดสู้ เขาเรียกว่า มีกำลังมีแรงในเท่าไหร่ก็ส่งมันออกมาในการทำงานนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบช่วงนี้ ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงาน <coughs> ก็อยากให้คุณแบบนั่งสมาธิ หรือทำให้บางคนอาจจะเล่นโยคะเนอะบางคนอาจจะทำ เพราะว่าเขาเรียกว่าเจ็ดไม้มันเป็นลักษณะของการไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ การบุก การสู้ การอดทน เข้มแข็งเนาะ ถึงจะเหนื่อยในช่วงนี้ แต่ว่าคุณน่าจะมีพละกำลังเนาะ มันเหมือนมันต้องใช้พละกำลังอย่างสูงในการเผชิญกับปัญหาในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนเป็นความ อาจจะต้องเจอกับการประมูล การแข่งขัน อะไรประมาณนี้ การแข่งแย่งให้ได้มาซึ่งงาน หรือคุณกำลังสอบ กำลังเตรียมสอบ กำลังสอบเทียบ หรือกำลัง ทำเพื่อรักษาตำแหน่งตรงนี้เอาไว้นะคะ ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินช่วงนี้เหมือนคุณกำลังหมุนเงินอะมันเป็นลักษณะของการกู้ยืมก็ได้ หมุนเงินอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในลักษณะของครอบครัวเนาะ มันมี6ถ้วยอยู่ใกล้ๆเราด้วยเนาะ มันเป็นลักษณะของการ ขัดแย้งก็ได้นะ ขัดแย้งหรือกำลังแข่งขัน กำลังต่อสู้เนาะ มีอุปสรรคประมาณนี้นะคะ <coughs> ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยกับการทำงานก็ให้คุณอดทนให้มากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการทำงานต้องใช้น้ำพักน้ำแรงในการหาเงินน่ะในการหาเงินมันก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย มุมานะหน่อยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เพราะอาจจะมีคน เขาเรียกว่าเข้ามาเป็นคู่เปรียบเทียบในการทำงานของเราอะช่วงนี้นะคะ มันเป็นลักษณะของคนที่กำลังสร้างฐานะก็ได้ สร้างฐานะให้มันมั่งมีเพิ่มขึ้นเนี่ยถึงว่าคุณอยากเก็บเงินเพราะเป็นลักษณะของคนที่กำลังเริ่มก่อตัวเริ่มสร้างฐานะเริ่มเก็บเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักช่วงนี้ต้องประคับประคองกันนะต้องประคับประคองต้อง เพราะว่าเหมือนคุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอาจจะมีเวลาให้กับครอบครัวคนรักน้อยลงก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อเนาะ สี่ดาบนะคะสี่ดาบเป็นลักษณะของ การพักผ่อนเนาะช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นสี่ดาบเนี่ยคุณมี7คทาเนาะมันเป็นลักษณะของการ ต้องบุกต้องลุยต้องพยายามต้องอึดต้องสู้ต้องอดทนใช่ไหมพอคุณผ่านตรงนี้มาได้แล้วเนี่ย มันเหมือนแบบถึงช่วงเวลาของการพักผ่อนแล้วประมาณนี้อยากให้คุณแบบ พักผ่อนบ้างเนาะ ทำงานมาเยอะแล้วก็พักผ่อนบ้างเนาะไพ่มันเหมือนมันล้อกันอะ มันเป็นลักษณะของการหยุดการนิ่งการรอนะคะการพักผ่อนเนาะร่างกายคนเราพอใช้งานหนักๆแล้วอะทางที่ดีที่สุดคือการนอนหลับพักผ่อนเนาะบางคนอาจจะไปเอาเท้าแช่น้ำบางคนไปสปาบางคนไปนวดทำอะไรก็ได้ให้ร่างกายมันได้ผ่อนคลายนะคะ หรือเป็นลักษณะของการใช้สมาธิก็ได้เนี่ยคุณต้องมีสมาธินะคุณต้องมีสติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องใดๆนะคุณต้องมีสติคุณต้องมีสมาธิคุณต้องแน่วแน่แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะสำเร็จนะคะหรืออีกในหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของการใช้กฎของแรงดึงดูดก็ได้คือไม่ได้นอนหลับนิ่ง ไม่ได้คิดอะไรเนอะแต่ให้คิดในเรื่องของสิ่งดีๆสิ่งแห่งความให้คิดถึงความสำเร็จความมุ่งมั่นตั้งใจที่คุณลงแรงทำไปเนี่ย คิดถึงความสำเร็จคิดถึงชัยชนะคิดถึงเงินที่มันกำลังจะได้มาเป็นกอบเป็นกำนะคะ ดูกันต่อนะ เงินกำลังจะมาแล้วเห็นไหม Page of Pentacles เป็นลักษณะของการ ศึกษาการเรียนรู้การเก็บเงินเนี่ยคุณอยากเก็บเงินจริงนะช่วงนี้คุณอยากเก็บเงินคุณอยากออมเงินคุณอยาก เอาเงินไปลงทุนทำอะไรให้มันก่อดอกออกผลน่ะ แต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความเสี่ยงเนอะมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรอย่างที่เราบอกให้ศึกษาให้รอบคอบนะคะเหมือนช่วงนี้คุณกำลังจะไปเรียนรู้อะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณอยากทำอยากลงทุนอยาก เรียนรู้กับสิ่งนี้มานานแล้วเนี่ยคุณจะได้ทำนะคะThe Devil The Devil เป็นลักษณะของเจ้าจอมปีศาจเนาะ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความลุ่มหลง ในเรื่องของ18บวกมันอาจจะเป็นในลักษณะของ เรื่องกรรมอารมณ์นะเราพูดตรงๆแล้วกันเนอะแบบไม่อ้อมค้อมเนอะ เป็นลักษณะของความ สภาวะในแง่ลบอาจจะเป็นในจิตใจของตัวเราเองหรืออาจจะ มีบางสิ่งนำพาให้เราได้ไปเจอกับสิ่งแบบเนี้ยสิ่งไม่ Devil มันก็หมายถึงปีศาจเนอะปีศาจมันก็ไม่ได้อยู่ในแง่ดีเนอะมันอาจจะอยู่ในแง่ลบเนอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระมัดระวังจิตใจตนเองนะคะอย่า ไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง เนาะอย่า ให้ระวังในเรื่องของการติดหนี้ติดการพนันเนาะมีคนหักหลังเอาเงินไปลงทุนแล้วไม่ได้ทุนคืนอะไรประมาณนี้เนาะหรืออาจจะมีการ เขาเรียกว่า พบเจอกับ สิ่งลี้ลับ เลยก็ได้เนาะเพราะเราเคยเปิดไพ่อันนี้ให้น้องคนหนึ่งเนาะ อันนี้เราเล่าสู่กันฟังเนาะมันต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะเรื่องแบบนี้นะคะคือเราเคยเปิดไพ่อันนี้ให้กับน้องคนหนึ่งเนาะ มันเป็นไพ่ปีศาจเนาะแต่น้องคนนั้นเขาบอกว่า ช่วงเนี้ยเขาเหมือนเขาเป็นคน ชอบเห็นอะไรแวบๆอะซึ่งปกติเขาก็เคยอยู่ที่เนี่ยเป็นประจำแต่เขาไม่เคยเห็นแต่ว่าช่วงเนี้ยพอไพ่ใบนี้มันเปิดขึ้นมาเขาก็นึกขึ้นได้ว่า มันเหมือนเขาเห็น หางตามันเห็นในที่ทำงานอะ มันเห็นอะไรแวบๆอะ ก็ช่วงนี้ถ้าใคร ไม่สบายใจเนาะก็สวดมนต์ทำบุญ ให้เขาไปถ้าใครเห็นเนาะสวดมนต์ทำบุญให้เขาไปนะคะหรือถ้าไม่ได้เป็นทางนั้นก็ช่วงนี้คุณอาจจะ ให้ระวังในเรื่องของผับบาร์คาราโอเกะเนาะอะไรที่มันใต้โต๊ะ เงินใต้โต๊ะ เงินที่ได้มาจากความเสี่ยงมีอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะ The Devil มันเป็นลักษณะของเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะคุณอาจจะมี ในลักษณะของชอบเสี่ยงเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคชอบการพนันก็ได้เนาะการพนันมันคือความเสี่ยงเนี่ยมีบางคนอาจจะได้โชคจากตรงนี้ก็ได้มีไพ่เหรียญอยู่ นะคะอาจจะได้เงินจากตรงนี้ก็ได้แต่ว่าก็ลองดูนะ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมาดูกันต่อ สี่ถ้วยมีทั้งสี่ดาบมีทั้งสี่ถ้วยเนาะสี่ถ้วยเป็นลักษณะของการนิ่งเนาะนิ่งอึด อดทนรอนะเหมือนคุณรออะไรบางอย่างเนี่ยรอรักเก่าเหรอบางคนรอรักเก่าหวนคืนเนาะบางคนแต่คุณมีเกณฑ์รักเก่าหวนคืนนะเนี่ยสองใบเนี่ย Temperance มันก็เป็นลักษณะของการหมุนวนเอาสิ่งเก่าๆกลับมา ความรักก็เหมือนกันหกถ้วยมันก็เป็นรักเก่าหวนคืนเหมือนกันรักสมัยเด็กรักสมัยเรียนรักสมัยที่เราเคย เคยเจอกันมาอาจจะเพื่อนข้างบ้านคนสมัยก่อน ที่เราเคยจบกันไปแล้ว ห่างกันไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้มันเหมือนแบบมีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ มีคนมาหยิบยื่นความรักให้ แต่คุณยังเฉยอยู่คุณยังนิ่ง คุณยัง ไม่อยากทำอะไรนะคะ แต่ไพ่เดี๋ยวเรากลับมาที่ไพ่ใบนี้นิดนึง The Devil เนอะช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มดลูก ท้องเขาเรียกว่าอะไร ช่องท้องอะไรประมาณนี้เนาะก็ดูแลตนเองนะคะ มาอีกใบหนึ่งเอาจบสวย Eight of Cup นะคะ Eight of Cup เป็นลักษณะของ โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะสำหรับคนโสดเนาะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ บางคนอาจจะได้พบจากการเดินทาง แต่คุณเหมือนคุณยังนอยอยู่อะคุณยังนอยคุณยังเซ็งรออะไรอยู่รอความรักอยู่ใช่ไหมในรักดีๆรักใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนอาจจะเบื่อกับรักเก่า เปิดโอกาสให้ตนเองมีรักใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ นี่มันเป็นลักษณะของ โอกาสใหม่ ความสุข ความสุขแบบสุขจริงๆอ่ะสุขที่มาจากใจจริงๆอ่ะมันเป็นลักษณะของความสุข บางคนอาจจะ ได้รับของขวัญได้รับของฝาก ได้ของชิ้นใหญ่ บ้านรถ คอนโดอะไรจากคู่ครองคนรักก็ได้ แบบได้รับสิ่งที่เราอยากได้มานานแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะหรือถ้าเป็นคนโสดอย่างที่เราบอกมีโอกาสได้พบรักนะคะ แต่ก็มันมี The Devil ด้วย The Devil มันหมายถึงความลุ่มหลงเนาะก็ให้ดูให้ดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้เขามาเพื่อ ลุ่มหลง 18 บวกหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ ก็ ก่อนที่จะทุ่มใจให้ใครก็ดูให้ดีนะคะ หรือช่วงนี้คุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงาน แต่ว่าคุณต้องขยันนะ คุณต้องขยัน คุณต้องอดทน คุณต้องตั้งใจทำงานจริงๆนะ แล้วมันจะเกิดความมั่นคงในเรื่องของงานนะคะ ความสุขมันกำลังรอคุณอยู่อ่ะ มันกำลังจะเข้ามานะคะ ให้คุณเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ โอเคเนอะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ราศีมีน ลัคนามีนนะคะ เราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และใครเข้ามาใหม่เนอะเรารบกวนช่วยกดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ